ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
เอาคุณทักคุณทักมาสนเวลาจะข้ามได้
เ
เต็มเต็มเดียวเลยถึงว่ากันนี่ พอพอ
มาหอดฐานแล้วนะครับนี่คือบังไฟล้านขนาดหนาแปดนะครับ จากค่ายแอดเทวดานะครับเรามาลุ้นกันเบิ่งกันเด้อ เอาละครับเอาขึ้นฐานนะครับบังไฟล้าน แอดเทวดา
โอ้หัวก่อน ด่าขึ้นไว้เลย ด่าขึ้นไว้เลย
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ไปเหรอครับ เสียกัน เออญาติเลย มันคุยบ่เลยบ่ เสียห้องบังแล้ว
เอาคนนี้หน่อยให้เจริญไปหาโมเด้อคนจะครับอย่างนะครับคนนี้หน่อยให้เจริญ อ่ะเดี๋ยวมันขาด ลงไปบนตกนะครับผมเป็นยังกัน
เดี๋ยวการตลาดนี่มันเป็นสามอันตรายเลยยับออกเลยเด้อเดี๋ยวการตลาดอยู่เด้อ เอาเข่าคว้างเลย
เอาเสื้อเอาเสื้อมัดไว้เสื้อมัดไว้
ยังอยู่แขนเดียวแขนเดียว แขนเดียว ปลายหางเหลืออยู่แขนเดียวเด้อ
สองเดียว
สองแขน
ใส่แขนใส่เลย
เบ้าเวียดกันบ่ได้เบ้า
ต้นต้นต้นไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับบังไฟลาดแอดเทวดานะครับ เลขกำกับนั่นคือยี่สิบห้าสิบ ปลายสองร้อยนะครับ
อาจจะเป็นเอกประดับก็เป็นพี่น้อง
สุดยอดเลย สุดยอดโอ้โห บังไฟล้านแอดเทวดา ที่รี่เลย โอ้ยขึ้นงามแฮงครับขึ้นงามแฮงโอ้ยผม ลงลงเสียงห้องเลยครับเพราะว่ามันขึ้นงามนะครับ นี่คือบังไฟล้านขนาดนาแปดนะครับ โอ้ยสุดยอดแฮงครับสุดยอดแฮง เอาเบิ้งระบบเผาใหม่ มือนี่นะ มันหมันนะเอา ระวังกี่โต๊ะระวังกี่โต๊ะไฟล้านไฟล้านโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกคนนะครับ สลาวไฟล้านมา โอ้ยสิบหกคนครับ
ช่วยกันช่วยกันมันหนัก
หมองไฟล้านแค่ไหนก่อน สามบอลบ่ เอ้ย ของแท้ของแท้ครับของแท้นะครับ นี่คือบังไฟลานนะครับสำหรับ งานบุญประเพณีนะครับ พี่น้องทั้งบ้านเราใหญ่เขานะครับโอ้ย สุดยอดครับ โอ้โหแดงจึงเลย โอ้โอ้โอ้ ของใหญ่ของใหญ่ครับ พอจำทำพิธีสำหรับบังไฟลานนะครับพี่น้องนี่คือพอจำนะครับ เอาละครับนี่คือการติดตั้งบังไฟลานนะครับสำหรับพี่น้องบ้านเราเฮานะครับ บุญประเพณีมือนี้มีสองบังหางเวียงหางเวียง
มาดีๆมาดีๆ ดูให้เราขึ้นก็บอกกัน
มัดบอดี้บันไดครับเอาไหมเอาไหม
เอาเส้นไหนลงบอกเขาซ้ายขวา
หนีไกลๆ
เอาเครื่องแม่กำ
หางมันผสมบัง ที่แรกเขาจะใส่หางใหญ่มันที่นี่หางใหญ่มันแตก
โอ้เลยมาใส่หางหน่อย
มาใส่
วันนี้ก็กุ้งคงนุ่งว่าหัน
มันโค
โอ้โหนะครับบังไฟล้านนะครับ ของพี่น้องบ้านเราใหญ่นะครับมื้อนี้ลุงออนซันเดย์พาพี่น้องมาติดตามนะครับนะมาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับ ว่ามื้อนี้ จะขึ้นสูงแล้วก็ทำเวลาได้หลายปานใดนะครับสำหรับบุญประเพณีนะครับบ้านเราใหญ่นะครับ สำหรับบังไฟ แปดสิบเพียงนะครับ เอ้ย เอ้ย พระราชิกาเข้าไปแบบ มิดจีรีอีกแล้ว มิดจลัน บ่เข้าอีกโอ้ยเอาละเด้อบาน เป็นแนวใดเนาะบังไฟล้าน บ่เข้านะครับ
เพียงเพียงเพียง สองเพียงสองเพียง
เออ
เร็วเร็วเร็วบ่เขาอีกผมเบิ่งเนี่ย ห้าเดียว บ่ได้
เออเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว โอ้ ไป เฮ้ยนี่เลยโอ้โห ของแท้ นี่แหละของแท้ครับสามพล
สามสองหนึ่งไป บ่ฮู้ว่าบั้งไฟค่าย